สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ขอบคุณพระเจ้าในทุกวันและทุกกรณีขอบคุณในความรักของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองกันนะคะถ้อยคาถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้งเจ็ดไว้ในพระหัตถ์ขวาและทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคันปฏทีัทองคําทั้งเจ็ดนั้นตรัสด,ดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้ารู้เรื่องการตรากตรำและความทรหดอดทนของเจ้าและรู้ว่าเจ้าไม่ยอมทนต่อพวกคนชั่วเจ้าทดสอบพวกที่อ้างตัวว่าเป็นอัคราทูตแต่ไม่ได้เป็น และเจ้าก็พบว่าพวกเขาโกโหกเรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทรหณอดทนและยอมทนเพราะนามของเราและไม่ได้อ่อนระอาแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างคือว่าเจ้าละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้าเพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสภาพเดิมที่เจ้าตกลงมาแล้วนั้น จงกลับใจใหม่และทำตามที่ประพฤติในตอนแรกมิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้าและจะย้ายคันปฏิบของเจ้าออกจากที่ของมันนอกจากว่าเจ้าจะกลับใจใหม่แต่ว่าเจ้ายังมีข้อดีอยู่คือว่าเจ้าเกลียดชังความประพฤติของพวกนิโคลัสที่เราเองก็เกลียดชังใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญ,ญาณตรัสกับ คริสตจักรท้งหลายคนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิตที่อยู่ในเมืองบรมสุกเซมของพระเจ้าถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองสเสมนาจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองสเสมนาว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายผู้ซึ่งสิ้นพระชนแล้วและกลับมีชีวิตอีก ตรัสดังนี้ว่าเรารู้เรื่องความยากลำบากและยากจนของเจ้าแต่ว่าเจ้าก็มั่งมีแล้วรู้เรื่องการกล่าวร้ายของพวกที่อ้างตัวว่าเป็นยิวและไม่ได้เป็นแต่เป็นธรรมศาลาของซาตานอย่าก,กลัวการทนทุกข์ที่เจ้าจะได้รับนั้นนี่แน่มันจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อทดลองพวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึงสิบวันแต่เจ้าจงซื่อสัตย์จบจนวันตายและเราจะมอบมงคูแห่งชีวิตให้แก่เจ้าใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับทิกตักรทั้งหลายคนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย้อยคำ ถึงคริสตจักรเมืองเปอร์กามัมจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่าพระองค์ผู้ทรงถือดาบสังคมที่คมก,กริบตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักที่อยู่ของเจ้าซึ่งเป็นบาลังของซาตานถึงกระนั้นเจ้าก็ยึดมั่นในานามของเราและไม่ปฏิเสธความเชื่อในเราแม้ในเวลาที่ อันทีพัสพยานผู้ซื่อสัตย์ของเราต้องถูกฆ่าท่ามกลางพวกเจ้าในที่ซึ่งาตาตานอยู่นั้นแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าสองสามข้อคือเจ้ามีบางคนที่ยึดถือคำสอนของบาราอัมอยู่ที่นั่นผู้ซึ่งสอนบาลักให้วางสิ่งสะดุดต่อหน้าพวกอิสราเอลคือให้พวกเขากินอาหารที่รูปเขาที่รูป อาหารคือให้เขากินอาหารที่บูชารูปเคารพและล่วงประเวณีเช่นเดียวกันเจ้าก็มีคนที่ยึดถือคำสอนของพวกนิโคลาสด้วยเพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้าโดยเร็วและจะต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบในปากของเราใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัส กับคริสจักรทั้งหลายเราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะและจะให้หินขาวแก่เขาด้วยและบนหินนั้นจะไม่ชื่อใหม่จะรึไว้ซึ่งไม่มีใครรู้เลยนอกจากผู้ที่ได้รับใหอยคำถึงคริสจักรเมืองที่ยาทิราจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสจกักรที่เมืองที่ยาทิราว่าพระองค์ ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงมีพระเนตรเหมือนอย่างเปลวไฟและทรงมีพระบาทเหมือนทองสำริดได้ตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้ารู้เรื่องความรักความเชื่อการปฏิบัติและความทระหดอดทนของเจ้าแล้วรู้ว่าความประพฤติในตอนมันในตอนปลายนั้นดีกว่าตอนต้น แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างคือเจ้าทนฟังเยสเบลผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นผู้เผยพระวจนะนางสอนและล่อลวงบรรดาผู้รับใช้ของเราให้ร่วงประเวณีและกินอาหารที่บูชารูปเคารพเราให้โอกาสนางเพื่อจะได้กลับใจใหม่แต่นางก็ไม่ประสงค์จะกลับใจจากการร่วงประเวณีนี่แน่ เราจะโยนนางไว้บนเตียงคนไข้และโยนพวกที่ล่วงประเวณีกับนางไว้ในความยากลำบากยิ่งใหญ่นอกจากว่าพวกเขาจะกลับใจจากการประพฤติช,ชั่วของนางเราจะประหารลูกๆของนางให้ตายแล้วคริสตจักรทั้งหมดจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้ตรวจสอบความคิดและจิตใจและเราจะให้กับเจ้าทั้งหลายแต่ละคน ตามความประพฤติของพวกเจ้าสำหรับพวกเจ้าที่เหลืออยู่ในเมืองทิราทิยาทิราที่ไม่ถือคำสอนนี้และไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่าความล้ำลึกของซาตานเราขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นแก่พวกเจ้าถึงอย่างไรก็ดีจงยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่จนกว่าเราจะมา และคนที่ชนะและปฏิบัติงานของเราจนถึงที่สุดเราจะประทานสิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาติกับเขาและเราจะปกครองดูแลคนทั้งหลายด้วยคทาเหล็กเหมือนอย่างหม้อกระเบื้องที่ถูกตีแตกเป็นเสียงเสียงเหมือนอย่างที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเราแล้วและเราจะมอบดาว ประจำรุ่งให้กับเขาด้วยใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่มีพระวิญญาณตรัสก,กับคริสตจักรทั้งหลายเอเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ